สวัสดีครับช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับการพาชมรถนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันอังคารที่ 2 กันยายน 2568 นะครับเนี่ยวันนี้พี่นกก็มาเที่ยวชมรถที่ Toyota Raize เยาว7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็เพิ่งจะไปกินโกโก้ที่ร้านอเมซอนข้างๆมานะครับนี่แล้วก็ตอนนี้ก็มาเที่ยวชมรถกันนะครับที่ Toyota Raize เยาว7ยอดจังหวัดเชียงใหม่แต่พอมาเจอเจ้าคันนี้แล้วก็เลยอยากถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันมากๆเลยนะครับเพราะว่าคันนี้แต่งอย่างดุเท่ดุดันเลยทีเดียวนะครับกับเจ้า Toyota Hilux Revo กระบะตอนเดียว 4x4 ขับเคลื่อน 4 ล้อ 2.8 Entry เกียร์ธรรมดา 6 สปีด สีขาวนะครับราคาค่าตัวก็จะอยู่ที่ 742,000 บาทนะครับนี่ 742,000 บาท แล้วก็สีบรอนซ์เงิน สีเทานั้นราคา 749,000 นะครับ คันนี้นะครับทาง Toyota Raize เยาว7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการนำเอาคันนี้ มาแต่งด้วยชุดแต่ง GR ยกเซตแบบนี้เลยชุดแต่ง GR ยกเซตแบบนี้นะครับนี่ งบประมาณในการแต่งก็ 110,000 บาทประมาณนี้นะครับนี่รวมๆแล้ว 110,000 บาทนะครับนี่สามารถเอาไปรวมกับยอดผ่อนได้นะครับ ก็ ถ้าชุดแต่ง 110,000 บาทรวมๆแบบนี้ถ้าบวกกับราคารถก็จะอยู่ที่ประมาณ 850,000 กว่าๆอย่างเงี้ย 852,000 859,000 อย่างเงี้ยนะครับนี่ถ้า รวมกับชุดแต่งแล้วก็ตัวรถมาตรฐานนะครับนี่ก็จะรวมเป็น 850,000 กว่าๆอย่างเงี้ยนะครับนี่ ก็ ชุดแต่ง GR นะครับที่ทาง Toyota Raize เยาว7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นั้นได้มีการนำมาแต่งในเจ้า Revo หัวเดี่ยว 4x4 เกียร์ธรรมดาคันนี้ 742,000 นั้น จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ นี่เริ่มจากไฟหน้าเลยไฟหน้านี่เป็นแบบ Bi-Beam LED นะครับยกมาจาก GR เลยนะครับนี่ไฟหน้า Bi-Beam LED สีรมดำแบบนี้แถบเป็นแถบสีเทาเนาะมีไฟ Daytime Running Light แล้วก็เป็นไฟหรี่ตอนกลางคืนแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้มีหูแก้วตรงนี้ด้วยนี่ แล้วก็กระจังหน้านี่กระจังหน้าก็ยกมาจาก GR เลยนะครับนี่กระจังหน้ายกมาจาก GR เลยนะครับสีดำเงาแบบนี้เป็นเอกลักษณ์เลย แต่ว่าโลโก้ Toyota นั้นย้อมเป็นสีแดงนะย้อมเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าถอดกล้องรอบคันออกนะครับถอดกล้องรอบคันออกนะครับนี่เพราะว่า หัวเดี่ยวน่าจะใช้งานไม่ได้นะครับนี่เพราะว่าด้านหลัง ฝาท้ายกระบะมันจะไม่เหมือนตัวสี่ประตูแล้วก็แคปแต่อย่างใดเท่าที่สิงกระบะหัวเดี่ยวคุ้นเคยกันนะครับนี่ อันนี้เดิมทีก็จะเป็นแผ่นตัวเรดาร์เนาะเตือนก่อนกันชน Adaptive Cruise Control เนี้ยแต่ว่าหัวเดี่ยวไม่มีนะหัวเดี่ยวไม่มีนะครับ โลโก้ GR ก็อยู่ตรงนี้นี่ โลโก้ GR อยู่ตรงนี้แต่ว่าเหมือน เอามาจากร้านข้างนอกมาใส่นะครับ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็กันชนหน้าเนี่ยกันชนหน้าก็ยกมาจาก GR เลยนะครับนี่แต่ว่า ชุดสเกิร์ตด้านหน้าก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ ชุดสเกิร์ตด้านหน้าเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย และที่สำคัญ ที่ใต้ตรงเนี้ยใต้ด้านหน้ารถตรงเนี้ยมีแผ่น กันกระแทกด้วยนะมีแผ่นกันกระแทกสีแดงแบบนี้นี่ สวยเลยของ Rhino เนี่ยของ Rhino Shop เนี้ยนะครับนี่ แผงกันตรงนี้เป็นสีแดงสวยๆดุๆแบบนี้เลยสวยแบบร้อนแรงเลยทีเดียวนะ กรอบไฟตัดหมอกก็ดีไซน์แบบนี้เลยนี่สีดำเงานี่ก็ ยกมาจาก GR เหมือนกันไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ LED อันนี้ติดตั้งเพิ่มเอานะครับ นอกจากนี้ก็มีคิ้วซุ้มล้อนี่คิ้วซุ้มล้อของ GR แบบนี้เลยเป็นแบบ wide tread แบบนี้นี่ แล้วก็มี Air Curtain ด้วยนะนี่ Air Curtain นี่ แล้วก็มีการใส่ล้อ 20 นิ้วแบบนี้ด้วยนี่ล้อ 20 นิ้วของ ยี่ห้ออะไรอันนี้พี่นกก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ของเลนโซ่แน่นอนนะไม่ใช่ของเลนโซ่ เป็นของยี่ห้อนี้นะครับนี่ ยางที่ให้มาก็ 275/55 R20 นะ 275/55 R20 เป็นยางของ Dicenti นี่ Dicenti ยางไทยแบรนด์ไทยอย่างเงี้ยนะครับ All Terrain แบบนี้เลย ส่วนระบบกันสะเทือนหน้าก็ประมาณนี้ นี่ แล้วก็ใส่บันไดเหล็กด้วยนี่ใส่บันไดเหล็กมีโลโก้ GR Sport ให้ด้วยนี่ บันไดเหล็กถือว่าแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อด้านหลังนี่เป็นแบบ wide tread สีดำด้านแบบนี้เลยเช่นเดียวกับตัวด้านหน้านี่ นี่ดูสวยมากๆเลยนะใส่คิ้วซุ้มล้อด้านหลังถือว่าแจ่มไปเลย ล้อและยางด้านหลังก็เซตเดียวกับล้อหน้าเลยนะครับนี่ล้ออลอย 20 นิ้วดีไซน์แบบนี้ดีไซน์ดุดันแบบนี้เลย พร้อมยาง 275/55 R20 นะครับนี่ ตัวบอกรหัสยางมันก็จะล่องหนไปหน่อย <laughs> นี่ระบบกันสะเทือนหลังก็ยังไม่ได้ปรับจูนอะไรเลยนะนี่แหนบ5แผ่นเหมือนเดิมแล้วก็โช้คอัพด้วยจะเสริมแหนบเสริมเพลาก็ได้นะ <laughs> นี่ 4x4 ไฟท้ายเขาก็เปลี่ยนด้วยนี่เป็นไฟท้ายแบบ LED Light Guiding Design ใหม่แบบนี้เลยก็เอาของตัวยกสูงมาใส่นะครับนี่ไฟท้ายแบบ LED Light Guiding Design ใหม่รูปทรงเลข3กับตัว E แบบเนี้ย แล้วก็ติดตั้ง กันชนท้ายแบบเหล็กด้วยนะนี่กันชนท้ายแบบเหล็กนี่ ถือว่าแข็งแรงมากๆเลย ของหนุ่ม 4x4 เงี้ยนะครับอันนี้ตะขอเกี่ยวเพื่อลากจูงต่างๆเนี้ยตะขอเกี่ยวลากจูงเนี้ยสีแดงๆแบบนี้เลยโลโก้ GR Sport ที่ติดอยู่ฝาท้ายกระบะก็มีมาให้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับชุดแต่งของ GR ที่ติดตั้งใน Revo หัวเดี่ยวโดยทาง Toyota Raize เดียวว่า7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ งบประมาณก็ 110,000 ก็พอคุ้มอยู่แหละนะครับมีพอคุ้มใช้ได้เลยได้ชุดแต่งหล่อๆดุดันแบบนี้สบายๆได้เลย ก็ประมาณนี้ให้ดูชุดแต่งกัน จัดๆกันไปเลยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้พี่นุกก็เคยรีวิวให้แล้วนะนี่ตัวเกรดเนี้ยพี่นุกรีวิวให้ดูละนี่ แต่ว่าเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทานะ ย้อนไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยแต่ว่าสีขาวคันนี้ ก็รีวิวไปแล้วเหมือนกันแต่ว่าจะลงคลิปในวันที่ 24 กันยายนนะครับ สวยดีนะชุดแต่งแบบนี้ทั้งกระจังหน้าสีดำเงากันชนหน้าแบบ wide tread แบบนี้แล้วก็สเกิร์ตสีดำด้านแบบนี้ โป่งซุ้มล้อของ GR wide tread แบบนี้สีดำด้านดูสวยดุดีนะครับนี่แล้วก็ล้ออลลอย 20 นิ้วพร้อมยาง 275/55 R20 ของ Descenti นะครับนี่ถือว่า ใส่แล้วเท่ระเบิดไปเลยนะครับนี่ ภายในก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะภายในก็ยังเดิมๆจากโรงงานอยู่นะครับนี่ อย่างแผงประตูก็เป็นยูริเทนสีดำด้านแบบนี้กระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock แล้วก็ auto และกันหนีบ jam protection ที่ฝั่งผู้ขับก็มีมาให้ ที่ฝั่งผู้ขับตรงนี้มีเหมือนเดิมเลยปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวานี่ ลำโพง2ตำแหน่ง นี่เบาะนั่งก็หนังกำมะหยี่สีดำแบบนี้เลยแบบแยกฝั่งผู้ขับ40ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า60เนี้ยนะครับ การปรับก็เป็นแบบ manual ธรรมดาธรรมดาเนาะ นี่คอนโซลด้านหน้าก็สวยงามตามระเบียบเลยสวยงามหรูหราจริงๆพวงมาลัยเป็นยูริเทนสีดำเหมือนเดิมนะแต่ปรับได้แค่2ทิศทางนะครับ กุญแจรีโมท jackknife key ก็มีมาให้เหมือนเดิมนี่กุญแจเป็นไขสตาร์ทแบบนี้เลย มีช่องแอร์ เสริมด้วยแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 แล้วก็ หน้าจอแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วยกมาจาก Z Edition ตัวเตี้ยเลย Apple CarPlay Android Auto มี T-Connect by Toyota เหมือนเดิมนะครับ แอร์ก็เป็นแอร์แบบมือหมุนธรรมดานะ Full Mode Control เงี้ย แต่ไร้ฝ้านั้นมีแค่กระจกหน้าเท่านั้นนะไม่มีกระจกหลังแต่อย่างใด Power Outlet ก็มีช่องเดียว USB ก็มีช่องเดียวนี่การติดตั้งเปิดปิดไฟตัดหมอกก็อยู่ตรงนี้เลยเปิดปิดไฟตัดหมอกก็อยู่ตรงนี้เลย ติดตั้งได้เลยสบายๆแล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ป้องกันล้อหมุนฟรี TRC แล้วก็ สวิตช์เลือกโหมดขับเคลื่อน4ล้อแล้วก็ Diff Lock ก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับหัวเดี่ยวก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับ นี่ ชุดแต่ง GR ใน Revo หัวเดี่ยวนะครับ แต่งโดย Toyota Rich เยาววัด7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็งบประมาณก็ 110,000 เงี้ย ก็เอาไปรวมกับยอดผ่อนได้นะชุดแต่ง รวมๆ 110,000 แบบเนี้ยนะครับนี่ ได้คันนี้จบสบายๆเลยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็ GD Super Power 2.8 ลิตร รหัส 1GD FTV High VN Turbo Intercooler 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า 150 กิโลวัตต์ ที่ 3,400 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตรที่ 1,400 ต่อ 3,400 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็หัวฉีด IR ช่วยประหยัดน้ำมัน VN Turbo Intercooler ขนาดใหญ่ รองรับดีเซลทั่วไปถึง B20 ได้หมดแหละนะครับสำหรับ Revo หัวเดี่ยว 4x4 คันนี้นะครับนี่ ก็ ประมาณนี้สำหรับ Revo ชุดแต่ง GR นี่ที่ติดตั้งใน Revo หัวเดี่ยวโดยทาง Toyota Rich เยาววัด7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่ รวมแล้ว 110,000 บาทนะครับ สามารถรวมกับยอดผ่อนได้หมดเลยนะครับ ได้คันนี้จบไปเลยนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสนใจคันนี้นะครับ เอาแบบขับเท่ๆไปเลยนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ที่ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาววัด7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ 053-998-555 หรือ 0853168168 ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์แน่นอนกับ Toyota Rich เยาววัด7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกท่านโชคดีปีงูปีมะเสงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ